สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังคงอยู่ที่แป้งแข็งและลิปสติก <laughs> ก็วันคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้ว พูดไปถึงเรื่องแป้งแข็ง แล้วก็ใช้วิธีทาแบบชุบน้ำนะคะ ก็คือเอาฟองน้ำที่มากับแป้ง กับตลับแป้งเนี่ยนะคะ ไปชุบน้ำก่อนแล้วก็ทาใช่ไหม แล้ววันนี้จะลองแบบไหนดี แบบปกติเหรอ คือเราไม่ค่อยชอบแบบปกตินะ เราจะลองแบบนี้ <laughs> ใช้พับของแป้งฝุ่นนะคะ ใช้พับของแป้งฝุ่นทา เมื่อกี้ก็ทาเซรั่มบำรุงอะไรไปแล้วเรียบร้อยละ เนาะ ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้ทาดูซิมันจะเป็นยังไง เป็นพับสำหรับแป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้แต่ว่าเราจะใช้กับแป้งแข็งแล้วยังคงอยู่ที่ artistry แป้งแข็งของ artistry นะคะ รุ่นนี้ก็ใช้สีแซนเหมือนเดิมค่ะ แตะลงไปเลยค่ะง่ายๆ แตะแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเหมือนเดิมค่ะ กดกดกด ทำสอบที่เราบอกคุณสมบัติแป้ง เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ลุคอีกแบบหนึ่ง ก็คือเขาก็จะเนียนๆไปอีกแบบหนึ่งอะนะคะ แล้วแต่ความถนัดแล้วก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าจะเอาอุปกรณ์ไหน ในการที่จะแบบว่ามาทาแป้งอะไรเงี้ย อันนี้ส่วนตัวเราชอบใช้พับตัวเนี้ยค่ะ ทา ก็จะไปซื้อแบบเล็กๆอย่างเงี้ยสำหรับพกนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใต้ตลับหรอก เราใส่ต่างหากนะคะ แต่ถ้าเกิดใส่ได้ก็ใส่นะคะ แล้วเวลาเติมก็ใช้พับตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทาแบบปกติ คือ <laughs> ทาแบบชาวบ้านชาวเมืองก็ทาก็คือใช้ฟองน้ำที่มากับแป้งอะค่ะ แล้วก็ทานะคะ แต่วันนี้ขอใช้วิธีแบบที่ตัวเองชอบแล้วกัน เดี๋ยวขอใส่ accessory นะคะ คิ้วตา จมูกปากก่อนให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองลิปสติกกันนะคะ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ อายไลเนอร์นะคะของ Artistry Studio Collection เซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นสีเทาดำ ปลายนางแบบแหลมเปียบมากเลยอะ เขียนยังไงเนาะ แอบไปหาไปนึง ลืมบอกอันนี้เป็นโบรอิดนะคะของน้องฉัดเป็นดินสอ เขียนอายไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตรงเส้นล่างดีกว่า อ๋อ เอาแปรงอายไลเนอร์เล็กๆเนี่ยนะคะ มาเกลี่ยนิดนึงเพราะว่าเนื้อดินสอเขาจะเป็นครีมๆเนาะ ก็แบบเกลี่ยๆนิดนึง อาจจะใช้สีดำที่เป็นอายแชโดว์ทับด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองสีดำตัวนี้ดีกว่า เนี่ยนะ ต่อไปก็มาทาลิปสติกกันดีกว่านะคะ ถามว่าทำไมปากขาวๆอย่างนี้ พอดีเมื่อกี้เพิ่งใช้คอนซีลเลอร์นะคะ รองพื้น คอนซีลเลอร์สี medium นะคะ รองพื้นบริเวณริมฝีปากก่อน สีลิปสติกจะได้ชัดนะคะ คือไปได้สีนี้มา เป็นสีที่แบบ nude nude เลยเนี่ยนูดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ Artistry Signature นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นเชียร์ รุ่นเชียร์ คือไปได้สีนี้มาค่ะ Natural Pink Natural Pink ถ้าภาษาไทยคือสีนูดอมชมพูเขาอยากจะลองเต็มๆว่าสีนูดเนี่ยมันแบบว่า ทาแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูนะ กระจก เนื้อสัมผัสนุ่มมาก เป็นเนื้อลิปสติกที่นุ่มแบบนุ่มมากๆเลยอ่ะ ชอบ ทาได้มันเลย นุ่มจริงๆอ่ะ เนื้อนุ่ม แต่ว่าสีมันซีด สีนี้ซีด สำหรับเพิ่งคิดว่าต้องเป็นคนที่แบบขาวๆใสๆนะ แล้วก็ ริมฝีปากของเขาเป็นสีชมพูอ่อนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว พอมาทาสีนี้เขาจะสวยมากเลย แต่เรามันไม่ใช่สไตล์นั้นไง เพิ่งได้คิดว่าสำหรับเพิ่งคิดว่าสีนี้นะ เพิ่งจะเอาไว้ผสมกับสีที่มันเข้มๆ สีที่มันเข้มๆอะค่ะ น่าจะเอาไว้ผสมมากกว่า นุ่มมากๆ เนื้อนุ่มมากเลยชอบ แล้วก็ชุ่มชื่นดีด้วย ถ้าใครที่ปากแห้งมากๆนะคะ แนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะคะ เนื้อเชียร์ พอใส่เข้าไปก็กรุ๊บ เอาใหม่ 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 เวลาจะเปิดนะคะ ตัวนี้เวลาจะเปิดเนี่ยนะคะ ให้บิดจับหัวจับท้ายแล้วก็บิดแบบนี้นะคะ บิดปุ๊บ บิดแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะพุ่งออกมาแล้วค่อยดึง เนี่ย อันนี้ปลอก อันนี้ตัวนะคะ เสร็จแล้ว หมุนเก็บเสร็จปุ๊บ เอาเข้าไปนะ แล้วก็ลองกดดูจะได้ยินเสียง เนี่ย แสดงว่าเข้าแล้วนะคะ แพ็กเกจแบบนี้จะทำให้เวลาเราใส่ในกระเป๋า แล้วมันมีของเยอะๆใช่ไหมลิปสติกเรานะ ฝามันจะไม่หลุดออก แล้วก็จะไม่เลอะเทอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจที่ดี อ่ะ เพิ่งว่ามันซีดไปสำหรับเพิ่งจะขอผสมแล้วกันนะคะ ผสมกับ อันนี้ครีมซัน ชื่อสีเขานะคะ จะเป็นคนละรุ่นกับตัวนี้ ถ้าฝาสีดำจะเป็นเนื้อเชียร์นะคะ เนื้อเชียร์เนี่ยเขาจะมีความชุ่มชื่น แล้วก็มีครีมบำรุงเนี้ย สารบำรุงเนี้ยสูง แล้วก็มี SPF 15 ด้วยกันแดดให้ด้วยนะคะ ส่วนฝาสีทองจะเป็นเนื้อครีม เนื้อครีมก็คือจะเป็นลิปสติกธรรมดาที่เป็นเนื้อกลางๆ ไม่แห้ง แล้วก็ไม่มันจนเกินไปนะคะ สารบำรุงมีพอสมควร แต่ตัวกันแดดนี่ไม่มีนะคะ ตัวนี้เพิ่งจะใช้สีครีมซัน เขาจะออกแดงๆ เวลาเปิดเหมือนเดิมค่ะ บิดค่ะ ชุบนะ บิดแล้วเธอออกมาปุ๊บ แล้วก็ดึงนะคะ เนี่ยเธอจะเป็นสีแดงแบบเนี้ย ครีมซันเขาจะเป็นแดงเชอร์รี่ เดี๋ยวขอผสมเลยแล้วกันนะคะ
เนื้อสัมผัสของรุ่นครีมจะไม่นุ่มเท่ารุ่นเชียร์นะคะเนื้อสัมผัสไม่นุ่มเท่าแต่ก็ไม่เหนียวจนน่าเกลียดหรือว่าแห้งอะไรนะคะก็กลางๆพอดีงาม
ค่อยยังชั่ว <laughs> ส่วนราคานะคะ 2 รุ่นนี้ราคาเท่ากันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทาครีมซันเต็มๆว่าครีมซันเป็นสียังไง วันนี้จริงๆน่ะ ใจอยากจะลองของ Natural Pink ตัวนี้นะคะ แต่พอทาไปแล้วมันซีดมากสำหรับเรานะคะ ก็เลยเอาไว้ผสมกับสีเข้มดีกว่า แล้วก็เอาไว้เติมอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้ก็ มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ